มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เหตุการณ์ครั้งใหญ่ไฟไหม้รถบัส ทัศนศึกษา ความคืบหน้าล่าสุด หลังจากเจ้าหน้าที่กู้ภัยรับแจ้งเกิดเหตุไฟไหม้รถบัส ทัศนศึกษาของนักเรียนโรงเรียนวัดเขาพระยา จังหวัดอุทัยธานี เกิดเหตุที่หน้าเซียรังสิตถนนวิภาวดี หน้าอนุสรณ์สถานเจ้าหน้าที่จึงรุดไปตรวจสอบที่เกิดเหตุ ช่วงเที่ยงวันที่หนึ่งตุลาคมที่ผ่านมานะคะ ที่เกิดเหตุอยู่บนถนนวิภาวดีเจ้าหน้าที่พบเพลิงกำลังลุกไหม้รถบัสทั้งคัน ก่อนเร่งช่วยเหลือเด็กนักเรียนลงจากรถบัสค่ะ และได้ฉีดน้ำสกัดไม่ให้ไฟลุกไหม้ โดยใช้เวลาอยู่นานจึงสามารถควบคุมเพลิงเอาไว้ได้ จากการสอบถามนายปรีชาอายุ ห้าสิบ ปี นักการภารโรงกล่าวว่ารถบัสกำลังพานักเรียนของโรงเรียนวัดเขาพระยา จังหวัดอุทัยธานี ไปทัศนศึกษา ประวัติศาสตร์พระนครศรีอยุธยาและศูนย์การเรียนรู้ กฟผ.ส่วนกลาง โดยพาครูและนักเรียนทั้งหมด สี่สิบสี่ คน เมื่อขับมาถึงจุดที่เกิดเหตุรถบัสเกิดยางหน้าซ้ายแตก จากนั้นรถบัสนั้นได้เสียหลักแล้วก็เบียดกับแบรีเออร์ ที่เกาะกลางถนนวิภาวดี จากนั้นรถบัสทัศนศึกษาได้เกิดเพลิงลุกไหม้อย่างรุนแรงและก็รวดเร็วค่ะ เบื้องต้นพานักเรียนทั้งหมด สี่สิบสี่ คนสามารถลงจากรถได้ สิบเก้า คน โดยเจ้าหน้าที่อยู่ระหว่างการสอบสวนแล้วก็ช่วยเหลือ ตรวจสอบอีกครั้ง ด้านคุณครูที่อยู่ในเหตุการณ์เล่าว่าก่อนเกิดเหตุกำลังไปทัศนศึกษา จากนั้นเห็นไฟมันลุกแล้ว โดยประตูรถเปิดไม่ได้ ซึ่งในรถมีเด็กกับครูในรถรวมทั้งหมด สี่สิบสี่ คนลงมาได้ สิบเก้า คน โดยมาจากจังหวัดอุทัยธานี ต่อมาอนุวัฒน์จัดให้รายงานว่า สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีขออนุญาตแจ้งนะครับ เกิดเหตุรถบัสทัศนศึกษาโรงเรียนวัดเขาพญา จังหวัดอุทัยธานี มีเหตุเพลิงไหม้ กันทั้งหมด สาม คัน คันที่สองเกิดเหตุ ขอให้ทุกคนปลอดภัยนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ